สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพามาเที่ยวกันที่บ้านหนองเอี่ยนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่นี่นะเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน ทุกๆคนสามารถมาใช้กิจกรรมเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรให้เราเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ตามมาค่ะ
ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหนองเอียน ชุมชนต้นแบบในการเรียนรู้เพื่อพึ่งพาตนเอง ดำเนินการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายหลักของชุมชนที่นี่นะคะ คือการสร้างอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ ที่สำคัญคือการเรียนรู้วิถีชีวิตตนเอง แล้วปรับให้เข้ากับวิถีธรรมชาติ คนที่มาที่นี่จะได้เข้าร่วมกิจกรรมฐานการเรียนรู้ด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่กันที่ฐานการเรียนรู้พรมเช็ดเท้าค่ะ เรามาดูกันดีกว่าเนอะว่ากว่าจะมาเป็นพรมแต่ละผืนเนี่ยจะเริ่มต้นจากอะไรและจะออกมาสวยหรือเปล่า ดูกันเลยค่ะอยู่ด้านหลังนี่เองค่ะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ยโอ้โห
กำลังทอพรมเช็ดเท้า
ฐานการเรียนรู้พรมเช็ดเท้าเป็นฐานกิจกรรมที่รองรับนักท่องเที่ยว หรือคนที่มาเยี่ยมชม ได้มาดูวิธี ขั้นตอนการทำพรมเช็ดเท้า และที่สำคัญได้มีโอกาสลงมือทำด้วยตนเองนะคะ แต่อยากจะบอกนะคะว่ากว่าจะได้มาเป็นพรมเช็ดเท้าแต่ละผืนเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยค่ะ
และตรงนี้นะคะเป็นฐานผักปลอดสารค่ะ มองไปทางด้านหลังนะคะคุณผู้ชมผักเพียบเลยค่ะ นู่น ซึ่งฐานนี้ต้องทำยังไงบ้างคะเวลาคนที่เข้ามาดูงาน
ครับ ฐานนี้จะเป็นฐานปลอดผักปลอดสารทั้งหมดเลย
อ๋อ
ซึ่งเราเน้นเกี่ยวกับความปลอดภัยของการบริโภคผัก
อ๋อ ความปลอดภัย
เราจะไม่ใช้สารอินทรีย์ใดๆเราจะไม่ใช้สารเคมีจากตลาด เราจะทำเป็น พวกปุ๋ยที่เราผลิตเองทั้งหมดในนี้
ค่ะและที่สำคัญนะคะ เมื่อมาถึงจุดตรงนี้แล้ว อยากจะบอกว่าที่นี่อำเภอกบินบุรีค่ะคุณผู้ชม มีอาหารอยู่ชนิดหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อมากๆ ใครที่มาที่กบินบุรีก็จะต้องหามารับประทาน แล้ววันนี้เราโชคดีมากๆเลยค่ะ เราจะได้มารับประทานอาหารขึ้นชื่อของเมืองกบินบุรี แต่ยังไม่บอกนะคะว่าอะไร แต่แน่นอนเลยว่าต้องมาจากแปลงนี้ละค่ะคุณผู้ชม ไปเดินเที่ยวกันก่อนดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าแพประชารัฐค่ะของบ้านหนองเอี่ยน ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เรามานั่งกินลมชมวิวพักผ่อนหย่อนใจลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่ว่าน่ารักมากๆเลย แล้วคนที่มาที่นี่นะก็ควรที่จะลองเล่นค่ะ สนุกมากๆปั่นเป็ดค่ะ
สนุกกับการปั่นเรือถีบไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาหาของอร่อยๆจากชุมชนนี้ทานกันค่ะ ที่นี่เมืองกบินทร์บุรีของดีของเด็ดขึ้นชื่อ มีแน่นอนเลยนะคะ และที่สำคัญอยากจะบอกว่าหาทานยากมากๆด้วยค่ะ
พร้อมค่ะ
หมู่บ้านหนองเอี่ยนของเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ นักท่องเที่ยวทุกท่านที่มีความสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชุมชน และก็วิถีธรรมชาตินะครับ เรามีศูนย์การเรียนรู้ที่มีฐานการเรียนรู้ ซึ่งสามารถเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างครบถ้วน ทั้งเกษตรทฤษฎีใหม่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราอยากให้ทุกคนได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของตนเองนะครับ และปรับประยุกต์ชีวิตของตนเองให้มีความสุขบนฐานของเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ เรียนเชิญเข้ามาเยี่ยมที่ศูนย์เรียนรู้บ้านหนองเอี่ยนได้นะครับ เบอร์โทร 087-619-3080 ครับ ติดต่อมาได้ตลอดเวลาครับ
หนองเอี่ยนยินดีต้อนรับ